สวัสดีครับ ผม ชื่อการนะครับ ก็ เริ่มทำ YouTube เป็น ครั้งแรกเหมือนกัน วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำว่าการใช้ชีวิตนะครับของ สัตวบาลนะครับ สัตวบาลที่มาทำงานต่างประเทศนะครับ ของผมนี่ก็คืออยู่ที่ประเทศจีนนะครับผม ก็ เริ่มต้นปีแล้วเราก็ เดินทางมานะครับ เดินทางมาจากประเทศไทยมาอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ย เรามีขั้นตอนไงบ้างในช่วงโควิด นะครับโควิด 19 ตอนนี้นะครับ ก็คือ มาถึงเนี่ยก็มา กักตัวก่อนนะครับ มากักตัวลงจากสนามบินแล้วเขาก็จะขั้นตอนแรกก็คือเขาตรวจโรคนะครับ ตรวจโรคที่สนามบินก่อน แล้วก็เช็คประวัติเรานะครับ เช็คเอกสารเรา เอกสารเราก็คือเอกสารเกี่ยวกับ เรื่องการตรวจโรคนะครับ จากเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เอามาให้เขาตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะพาเราไปตรวจโรคพอไปตรวจโรคเสร็จ เขาก็จะพาเราขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถจากสนามบินมาที่โรงแรมกักตัว ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเลือกโรงแรมเองได้นะครับ ว่าจะเป็นโรงแรมไหนนะครับ โดยถ้าเราเป็นชาวต่างชาติเนี่ย นะครับ ก็จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ เก็บค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมมาแหละครับ เหมือนต่างชาติที่ไปประเทศเราเหมือนกันก็ต้องไปกักตัวใช่ไหมก็ต้องเสียค่าโรงแรมนะครับ เราก็เสียค่าโรงแรมเหมือนกัน ก็อยู่ที่ของผมนี้ถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็คือ 5,690 หยวนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ 30,000 บาทนะครับผมเกือบ 30,000 บาทนะ50,000 ห้าโทษทีประมาณ 28,000 28,000เกือบ 30,000 ประมาณนี้แหละครับ ก็ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูนะครับว่าห้องที่เมืองจีนเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ในมุมมองผมนะ ผมว่าก็โอเคก็ดีกว่าที่คิดนะครับ ลองมาดูกันแล้วกัน นี่ก็จะเริ่มจากห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ห้องน้ำไม่มีที่ล็อกประตูนะครับ ก็จะมีฝักบัวนะครับ อันนี้ ซื้อจากเมืองไทยมาครับ ยาสีฟัน แล้วก็ ครีมอาบน้ำนะครับ ซื้อจากเมืองไทยมานะครับ นี่นะครับ ไม่มีที่ล็อกประตูนะ ก็คือ ปิดแล้วก็ปิดเลย ก็คือถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็ห้ามแอบดูกันนะครับ มันเป็นกระจกนะครับ แล้วเขาก็จะมี กาน้ำร้อนนะครับ มีกาน้ำร้อนให้นะครับ แมสนะครับ ก็มีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่ม นี่คือกินไปเยอะมาก กินไปนี่เข้าลังที่3แล้วเป็นคนกินน้ำเยอะนะครับ นี่สภาพห้องนะครับ ก็จะ คือนี่คือผมก็นอนหลายคืนแล้วครับ มันก็จะเละๆหน่อยนะครับ นี่ทีวีให้ดูนะครับ โต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็โต๊ะนั่งเล่นนะครับ โดยรวม ก็ถือว่าใช้ได้นะ กระเป๋าเดินทางนะครับ ครับก็พาดูห้องไปแล้วนะครับ ก็คิดว่า มันก็โอเคนะสำหรับการพักถึง 20,000 กว่า 20,000 กว่าเกือบ 30,000 ใช่ แต่สำหรับเวลา 14 วันนะครับ ก็อาหารการกินนะครับ ก็มีให้นะครับ 3 มื้อนะครับผม เช้ากลางวันเย็นนะครับผม ก็อยากกินอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสั่งได้ สั่งทางโรงแรมได้นะครับ ก็พูดภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาจีนก็ได้ แต่ผม คือ โอเคกับการพูดจีนมากกว่า เพราะต้องการฝึกด้วยนะครับ ก็คุยจีนกับเขาไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ยังไม่เก่ง นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปแรก เดี๋ยวต่อไปเราเข้าฟาร์มนะครับ ไปสัมผัสหมู สัมผัสสถานที่ต่างๆ การทำงานของคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะนำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ